สวัสดีค่ะ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมรณรงค์
แต่งกายถูกระเบียบ
ขับรถถูกกฎ จอดรถในที่จอด
ใช้พื้นที่สาธารณะอย่างรู้คุณค่า ไม่ส่งเสียงดัง
ห้ามสูบบุหรี่ในตึกวจกของเรานะคะ เพราะห่วงใย
จึงใส่ใจสุขภาพของทุกคนนะครับ
หนูมองว่าเป็นเรื่องของความชอบค่ะ แต่ในบางความชอบเองก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็กาลเทศะด้วย อย่างเช่นในหน่วยงาน องค์กร หรือแม้แต่สถาบันการศึกษาก็มีการกำหนดกฎระเบียบแบบแผนเอาไว้แล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะ เมื่อเขากำหนดเอาไว้แล้วก็ต้องการให้เราปฏิบัติตาม หนูเลยมองว่าเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนสิ่งที่ถูกใจค่ะ การแต่งกายในสถาบันการศึกษาเขาก็จะมีการกำหนดให้มันตรงตามเป้าหมายแบบแผน แล้วก็มีเอกลักษณ์ของสถาบันนั้นๆค่ะ ความเชยมันวัดกันตรงไหนอะคะ หนูว่าความสั้นความยาวเหมือนไม่เหมือน มันไม่สามารถที่จะเอามาวัดกันได้อะค่ะ มันอยู่ที่มุมมองมากกว่า มันก็เท่ได้นะคะ แค่ไม่ผิดกฎค่ะ
ขอเชิญชวนขอความร่วมมือนะคะให้นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการของเราทุกคนนะคะแต่งกายสุภาพนะคะแล้วก็ถูกระเบียบของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเราก็อยากจะให้นักศึกษานั้นให้ความสำคัญการแต่งกายที่ดีนั้นถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองควบคู่ไปกับในเรื่องของศักยภาพของนักศึกษาเป็นการนำเอาภาพลักษณ์ที่ดีนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของคณะวิทยาการจัดการของเรานั้นไปสู่องค์กรภายนอกค่ะ
ของ
ของเพิ่งกินไปวันนั้นเอง
ของไอ้ของ
ของ ครั้งที่สองก็ส่งเสียงนะ
สำหรับหนูนะคะ หนูไม่โอเคกับการกระทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เพราะว่าลิฟต์เป็นพื้นที่สาธารณะ เราไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เพราะว่าในลิฟต์มันก็แคบไม่ได้มีแค่เราแค่คนเดียวค่ะ เราไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นเป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราเลยแล้วก็สังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นค่ะ
ตรงนี้ก็ให้นึกถึงคนอื่นด้วยนะคะ เช่นการแบ่งปันพื้นที่ให้กันและกัน ให้ทุกคนได้มีการใช้พื้นที่ร่วมกัน อีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่เราเห็นบ่อย เราต้องบอกว่าเป็นมารยาทที่สำคัญของบ้านหลังนี้ ที่เราอยากจะให้คุณนะคะคำนึงถึงมากๆ คือเรื่องของการใช้ลิฟต์ เพราะว่าลิฟต์เนี่ยไม่ใช่มีแค่เรานะคะที่เข้ามาใช้ เรายังมีแขกต่างบ้านต่างเมืองเนาะ เช่นคนเข้ามาติดต่อราชการที่เรา มีคณาจารย์ที่ขึ้นลิฟต์อยู่กับพวกเราด้วยเราใช้ร่วมกัน อะไรก็ตามที่ใช้ร่วมกัน ยิ่งต้องคำนึงถึงคนอื่นเยอะๆ keyword สำคัญก็คือเกรงใจผู้อื่น นึกถึงใจเขาใจเรา อีกตัวหนึ่งคือเรื่องห้องน้ำ เรื่องของห้องน้ำยิ่งสำคัญ เพราะว่าเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่ที่บางคนบอกว่าส่วนตัว คือเราทำอะไรเลอะเทอะไว้ ไม่มีใครรู้ออกมาแล้วก็ไม่เห็น ไม่ได้นะคะ อันนี้จิตสำนึกอยู่ข้างใน ไม่มีใครเห็นแต่เรารู้ เราทำผิดบ่อยๆ ซ้ำๆ มันจะกลายเป็นนิสัย นึกถึงคนที่มาข้างหลังนะคะ แล้วค่อยคิดอยู่เสมอว่าสงสารแม่บ้านด้วย ให้นึกถึงเขาถึงเราด้วยนะคะ อยากให้เขาทำงานน้อยลง ไม่เหนื่อยมาก ก็ช่วยรักษาความสะอาด
คือป้าว่าอย่างผู้ชายป้าไม่อยากให้เข้าไปดูดบุหรี่ในห้องน้ำเลย ถ้าเป็นน้องผู้หญิงก็มักจะหวีผมอะไรกันอย่างนี้ค่ะ มีก็บางส่วนเพิ่มเติมคือเขาเอาของเข้าไปทานในห้องน้ำหรือว่าเอาขยะไปทิ้งนอกเหนือจากกระดาษทิชชู่อะค่ะ เศษของแก้วน้ำแก้วกาแฟต่างๆ ที่ป้าเคยไปเจอค่ะเขาทิ้งไว้เยอะมาก ถังขยะนั้นไว้สำหรับทิชชู่อย่างเดียวอะจ้ะแต่เขาก็ใช้ผิดประเภท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่บ้านก็มันต้องไปดูบ่อยๆไงในส่วนกระดาษทิชชู่อะค่ะต้องเอามาทิ้งบ่อยๆอย่าให้มันล้นนี่มันมันดูสกปรก อีกอย่างห้องน้ำของเราเป็นห้องน้ำเปียกด้วยค่ะเราใช้สายชำระเราไม่ได้ใช้กระดาษทิชชู่อย่างเดียวป้าว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าต่อให้ตึกสวยยังไงใหญ่โตไงถ้าห้องน้ำสกปรกนี่ป้าว่ามันดูดูไม่ไม่ไม่สวยค่ะป้าต้องการเน้นห้องน้ำดีกว่าค่ะ
วจก.รู้คุณค่าของพื้นที่ในทุกที่นะคะ แล้วก็ร่วมกันรักษาความสะอาด แล้วก็ใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ที่สำคัญเลยที่เกิดขึ้นในคณะของเราบ่อยคือการขับรถย้อนศรนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เราสามารถป้องกันได้โดยขอความร่วมมือจากนักศึกษานะครับว่าให้ปฏิบัติตามกฎจราจร
เอ่อเราก็ต้องเผื่อเวลานะครับในการมามหาวิทยาลัยครับเผื่อเวลารถติดครับผมหรือว่าเกิดเหตุอะไรข้างหน้าแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมาครับผมคณะวิทยาการจัดการนะครับมีที่จอดรถรองรับเพียงพอกับนักศึกษาทุกคนนะครับผมการที่เราจอดรถนะครับเราก็ต้องสังเกตสัญลักษณ์ดีๆนะครับขาวแดงก็คือห้ามจอดนะครับ
ในอาคารวิทยาการจัดการนะครับตึก สิบเก้า นะครับก็มีพื้นที่ที่จะให้บริการแก่นักศึกษาอาจารย์นะครับและก็บุคลากรตลอดจนประชาชนโดยทั่วไปนะครับเข้ามาใช้บริการนะครับก็จะมีพื้นที่จอดรถยนต์นะครับและพื้นที่จอด รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเราแยกไว้เป็นสัดส่วนแล้วนะครับถ้าเข้ามาในคณะวิทยาการจัดการแล้วนะครับมีพื้นที่จอดรถไม่เพียงพอนะครับ ท่านสามารถนะครับขับเลยคณะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ ด้านนอกนะครับที่เป็นขอบถนนนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำรถไปจอดได้อีกอันหนึ่งก็คือมาตรการที่เราอยากจะทำให้นักศึกษามีความ สำนึกนะครับร่วมกันในการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรการจอดรถซ้อนคันการจอดรถในพื้นที่สงวนสำหรับผู้พิการ ในอนาคตนะครับเราจะใช้กล้องวงจรปิดในการที่จะจับภาพผู้ที่ทำความผิดโดยรอบอาคารของคณะเรานะครับเพื่อที่ว่าเกิดอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะมีหลักฐานนะครับเป็นเป็นเชิงประจักษ์ครับ
สังคมดีต้องสร้างจิตสำนึกที่ตัวเราครับผม
เวลาเพื่อนสูบบุหรี่มาก็จะมีกลิ่นเหม็นติดเสื้อผ้าของเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนมานั่งใกล้หนูใช่ไหมคะ หนูก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วหนูปวดหัวค่ะ หนูเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องค่ะ ถึงเพื่อนๆที่กำลังสูบบุหรี่อยู่นะคะ ให้ลดละเลิกค่ะ เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมที่ดีค่ะ วัยรุ่นยุคใหม่ถึงไม่สูบบุหรี่ก็เท่ได้ค่ะ
ผมใช้เวลาในการสูบบุหรี่เนี่ยประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมาโดยพบปัญหาหลักๆแล้วที่ชัดเจนก็คือผมเป็นอาการภูมิแพ้นะครับเรื้อรังแล้วก็เป็นไซนัสอักเสบที่รักษายังไม่หายรักษามาประมาณห้าปีแล้วยังไม่หายแล้วก็เป็นอาการของริดสีดวงจมูกตอนมีครอบครัวผมก็ยังสูบบุหรี่อยู่จนกระทั่งมีลูกนะครับผมก็ยังสูบบุหรี่อยู่แอบสูบบุหรี่อยู่บ้างแต่จุดหนึ่งก็คือว่าผมไม่สบายแล้วก็ไม่สามารถช่วยเลี้ยงลูกได้ผมก็เลยตัดสินใจไปหยิบบุหรี่ที่เหลืออยู่สองม้วนที่เหลือนะครับขยำแล้วก็ปาทิ้งแล้วก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าเราจะไม่สูบมันอีกผมเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้ผมผมทำได้สำเร็จผมหยุดบุหรี่มาประมาณเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับโดยที่ไม่ไปสูบมันอีกเลยการการที่ผมมีลูกทำให้ผมรู้รู้สึกว่าผมควรจะอยู่กับเขานานๆไม่ควรจะมาทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำร้ายครอบครัวทางอ้อมแบบแบบนี้ แต่ส่วนในมุมมองของผมเองการสูบบุหรี่ในสถานศึกษาเนี่ยครับ ถามว่ามันเหมาะสมไหมมันก็คงไม่เหมาะสมเพราะว่าเราเป็นสถานที่ราชการแล้วก็เป็นสถานที่สำหรับการบริการการศึกษา ส่งข้อความไปยังนักศึกษาอย่างนี้ก็แล้วกันว่า เราเป็นนักศึกษาของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตเราควรจะมองย้อนกลับไปในความภาคภูมิใจที่เราเป็นนักศึกษามหาลัยราชภัฏภูเก็ตให้มองถึงสถานที่และความมีจิตสำนึกนะครับของการให้เกียรติสถานที่มากกว่าถ้าเลิกได้ก็อยากให้เลิกเพราะว่าสุขภาพเราในระยะยาวมันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เรากำลังทำปัจจุบันครับคณะวิทยาการจัดการมีนโยบายโดยท่านคณบดีนะครับอย่างจริงจังก็คือออกเป็นประกาศลักษณะหากสูบบุหรี่ในตัวอาคารนะครับหรือในห้องน้ำต่างๆสถานศึกษาที่เราพบเห็นนะครับก็จะมีมาตรการปรับขั้นต่ำน่าจะเป็น ห้าพัน บาทหรือจะเป็นการตักเตือนก่อนในเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับก็อยากจะขอรณรงค์ก็แล้วกันว่าอย่าสูบในอาคารเรียนครับผม
พวกเราในนามสโมสรคณะวิทยาการจัดการเล็งเห็นถึงนโยบายการรณรงค์ของคณะวิทยาการจัดการในเรื่องการแต่งกายที่ถูกระเบียบการใช้สถานที่สาธารณะอย่างรู้คุณค่าการจราจรที่ถูกต้องการงดสูบบุหรี่ภายในตึกคณะวิทยาการจัดการพวกเราทีมสโมสรคณะวิทยาการจัดการมีมากกว่า สามสิบ คนมาจากสาขาต่างๆภายในคณะพวกเราจะเฝ้าระวังและเป็นตาวิเศษที่จะทำให้คณะวิทยาการจัดการของเราถูกต้องตามกฎระเบียบมากที่สุดค่ะ